สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้ารถ4ประตูรุ่นสปอร์ตนะคะ รุ่นนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะคะ ราคาจะจำหน่ายค่ะอยู่ที่ 994,000 บาทนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ตัวรถนะคะ วันนี้แต่งสีดำนะคะ ตัดสีแดงรอบคันนะคะ จะเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ มาชมกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เราได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นอักษร Ford FORD นะคะ ตัวหนังสือนะคะ สีดำตัดสีแดงสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าจะเป็นรวงผึ้งระบายความร้อนได้ดีนะคะ มาพร้อมกับไฟ3ดวงที่กระจังแบบนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงนะคะ อันนี้เราได้ติดสกู๊ปฟิตนะคะ เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่พิเศษนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกทำนะคะ เป็นสีดำกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีแดงแล้วก็ดำด้านนั่นเองค่ะ มาให้สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็น LED นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับที่ครอบไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวรถเดิมๆนะคะ จะมีทางด้านหน้าเป็นตัว H แบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ พร้อมกับครึ่งนี้นะคะ ที่จะเป็นสีเทานะคะ แบบทางตัว H และทางด้านล่างนะคะ ที่ตัดด้วยสีเงินนั่นเองค่ะ นี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะคะ และมีห่วงลากสูงทางด้านล่างนะคะ ให้ 2 ชิ้น ตัวนี้จะติดกับแชสซีนะคะ มาให้จากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพามาดูด้านข้างกันนะคะ สำหรับทางด้านข้างตัวรถนะคะ เราได้มีการติดนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดมาให้แบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆนะคะ รับกับล้อมากเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวล้อนะคะแม็กยางตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะ เลือกเป็นแม็กของ Oasis นะคะ ตัวลายเป็นลายมาเวลนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดกับสีแดง ส่วนตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นของอาริซันนะคะ เป็นยาง RT นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 นะคะ มาให้สวยๆแบบนี้เลย เราได้มีการเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นของยงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโค้งนะคะ มาให้พร้อมเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพามาดูด้านข้างกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะอันนี้ลูกค้านะคะ เลือกเป็นสติกเกอร์นะคะ สีแดงค่ะ เป็นลายม้านะคะ ตัวนี้ก็สติกเกอร์จากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลยนะคะ มาให้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับตัวรถฟอร์ดเดิมๆนะคะ จะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับรถยกสูงค่ะอ๋ออีกนิดนึงนะคะคันนี้เราได้ยกสูง 2 นิ้วมาด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเทาดำเหมือนกับตัว H ทางด้านหน้านะคะ มือเปิดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย เราได้มีการติดเพิ่มเติมในส่วนของตัวคิ้วกันสาดแล้วก็ตัวราวหลังคานั่นเองค่ะ ตัวราวหลังคานี้เราติดเป็น 3M นะคะ มาดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบท่อคู่นะคะ ตัวนี้ก็มาใหม่นะคะฮอตฮิตเลยตัวท่อคู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนะคะที่ค่อนข้างมีความเท่แล้วก็ความทันสมัยนะคะ ให้แบบนี้เลย จะมีไฟสปอตไลท์นะคะ อยู่ทางด้านนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกอยู่ที่กระจังด้านนี้เลย และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายตัวนี้มาให้จากโรงงานด้วยนะคะ หยิบของนะคะได้อย่างสะดวกสบายเลย และไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีที่ครอบไฟท้ายเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เราได้มีการติดครอบนะคะ เข้าไปนะคะ เป็นฟอนต์อักษร Ford FORD นะคะดำตัดแดงค่ะ มาพร้อมกับอะคริลิก Ranger สีแดงแบบนี้เลยที่เราติดเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีกล้องนะคะ มองหลังที่ใต้โลโก้ Ford แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายคันนี้เป็นแบบผ่อนแรงค่ะนี่เลย นี่ค่ะ เป็นฝาท้ายที่มีน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่า Easy Lift นะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงตัวนี้ให้ด้วย ความแข็งแรงทนทานนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะช่วยลดน้ำหนักไปนะคะถึง 60-70% เลย เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในต่อค่ะ สำหรับภายในก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเดินด้ายเป็นสีเทานะคะ เป็นแล้วก็จะมีจุดติดคาร์ซีทให้นะคะ แบบ ISOFIX ให้ด้วยค่ะ ทางด้านนี้จะมีแอร์ให้นะคะ ที่ทางด้านหลังนะคะ แต่ว่าอุณหภูมินะคะ จะเชื่อมกับฝั่งทางด้านคนขับนะคะ ทางด้านคู่หน้าก็จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะ นี่เลยกว้างๆแบบนี้มาให้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยพาชมด้านหน้าค่ะ มาชมทางด้านหน้ากันนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวทางด้านหน้าจอนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอนะคะ จอสีสัมผัสขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้เราสามารถกดแบบนี้ได้เลย ตัวนี้จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องเสียบสาย เราสามารถฟังอาจเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างจอลงมาเจอตรงนี้จะมี wireless charger ให้นะคะ คือวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสายนะคะ ถ้าเป็นตัว iPhone จะ iPhone 10 ขึ้นไปนะคะ ถ้า Android ต้องลองวางดูนะคะ ว่าเครื่องโทรศัพท์เรารองรับไหมมีที่เสียบ Type A Type C ให้ด้วย มี Auto Start Stop กันพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบ 6 speed นะคะ จะมีโหมด M นะคะ โหมด manual ให้ด้วย ก็จะเป็นกดบวกลบที่หัวเกียร์ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ มาในส่วนของพวงมาลัยบ้างนะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ เรากดสลักทางด้านซ้ายลงนะคะ สามารถลงนะคะ ขึ้น ดึงเข้านะคะ แล้วก็ถอยออกแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัยนะคะ เราเข้าเป็นปุ่มเมนูนะคะที่ 3 ขีด กดขึ้นลงที่โอเคนะคะ เข้าไปที่โอเค แล้วก็ย้อนกลับตัวนี้ค่ะ มีเลื่อนเพลงนะคะ รับสายโอเค วางสายปุ่มนี้ได้เลย ในส่วนด้านนี้จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยขอสตาร์ทรถก่อน ในส่วนทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะคะ เรากดเริ่มทำงานที่ปุ่มนี้เลยคำว่าเซตขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าตอนนี้เราขับที่ 80 นะคะ ตัวเลขก็จะเป็น 80 ให้นั่นเองค่ะ เราก็กดขึ้นลงแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดขึ้นค้างมันจะขึ้นทีละ 10 นะคะ หรือว่ากดครั้งเดียวจะขึ้นลงทีละ 1 นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้จะเป็น limit ความเร็วนะคะ นี่เลย จะเริ่มทำงานที่ 20 นะคะสำหรับการ limit ความเร็วนี่ค่ะ ขึ้นทีละ 1 นะคะ แต่ถ้ากดค้างจะขึ้นทีละ 10 แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัว Cruise Control กับ limit ตัวนี้นะคะ จะตัดการทำงานทุกๆ การเหยียบเบรกนะคะ ถ้าลูกค้าเหยียบเบรกมันจะขึ้นขีดที่ตัวเลขนะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้ค่าเดิมกลับมาแล้วก็กดตัวนี้นะคะ ค่าเดิมมันก็จะกลับมาหรือว่าถ้าอยากปิดก็กดอันนี้ได้เลย นี่ค่ะ เราปิดแบบนี้ได้เลย มีเลื่อนเพลงนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงสำหรับการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ เราสามารถสั่งได้เลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ หรือว่าโทรออกหาใครนะคะ FM เท่าไหร่สั่งงานด้วยเสียงได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ การสตาร์ทรถจะเป็นแบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นออโต้ให้ด้วย ปกตินะคะ เราสตาร์ทรถนะคะ ตัวนี้จะมาที่ออโต้ให้เราเป็นอัตโนมัติเลย แล้วก็ไฟเราใช้วิธีการหมุนนะคะ อันนี้ไฟตัดหมอกนะคะ เรากดเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็ปิดไฟ ไฟหรี่ ไฟออโต้นะคะ แล้วก็ไฟต่ำนั่นเองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเพิ่มแสงลดแสงนะคะ จอหลังพวงมาลัยกับจอกลางนะคะ จอที่เป็น touch screen เมื่อกี้ค่ะ และทางด้านนี้นะคะ ก็จะไว้สำหรับเวลาลูกค้านะคะ สมมติว่าลูกค้าบรรทุกของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหน้ารถเชิดเราสามารถทำให้ต่ำลงได้นะคะ โดยการหมุนตัวนี้เลย ถ้าสีก็คือต่ำสุดนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวล็อกรถกับปลดล็อกตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเชื่อมกับฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ เวลาเราเข้าปั๊มน้ำมันนะคะ เราแค่กดปลดล็อกนะคะ เด็กปั๊มก็จะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้ ตัวนี้สามารถกดได้คู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจก4บานนะคะ แล้วก็หูกระจกซ้ายขวานะคะ เรากดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ปรับตัวนี้ได้เลย ตัวนี้จะเป็นกดพับกระจกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ล็อกนะคะ ไม่ให้กระจกบานอื่นเปิดนั่นเองค่ะ และสำหรับมือเปิดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ central lock นะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีกุญแจนะคะ อยู่ในกระเป๋านะคะ นี่เราสามารถ touch ตัวนี้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ แล้วก็สอดมือนะคะ เพื่อเป็นการปลดล็อกนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอากุญแจออกมาเลยนะคะนี่ค่ะ ล็อกรถแบบนี้ได้เลยวิธีการเช็คนะคะ เราเช็คจากข้างหลังอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะล็อกสอดมือนะคะปลดล็อกแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้ารุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ที่ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย